สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะจ๊ะ เรามาเช็คพลังงานของเขากันนะคะ ในวันนี้ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ในวันนี้นะ คิดถึงค่ะ อยากกลับมาคืนดี อยากสานสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ มั่นคง อยากที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ เป็นไปตามฝัน เป็นไปตามฝันนะ เป็นไปตามที่เขานึกคิด เขาที่ พลังงานวันนี้ เขาคิดถึงคุณ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้จินตนาการถึงคุณ เขาก็อาจจะฝันถึงคุณนะคะ เมื่อคืนนี้เขาก็ฝันถึงคุณ แต่พอ <coughs> เช้ามาวันนี้เขาก็เลยคิดถึงคุณ อยากที่จะมามอบความรักความสุขให้กับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะ take action ในเรื่องของความที่แบบ เป็น ปึกแผ่น เป็นซีเรียสจริงจัง เป็นแบบ ชัดเจนมากขึ้น อยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ คิดถึงคุณ อยากที่จะ take action ในเรื่องของความรักกับคุณ เขารักคุณจริงๆนะคะ 7ถ้วย 6ถ้วยนี่มีการที่อยากที่ จินตนาการ ถ้าเกิดเขาจินตนาการ เขาก็จินตนาการว่าได้กลับมาคืนดีกับคุณ ได้รักคุณ หรือได้ take action กับคุณ ได้เริ่มต้นใหม่กับคุณ ได้ แบบสานสัมพันธ์กับคุณในเรื่องของความรักนะคะ ให้เป็นไปทิศทางที่แบบ สมหวังเขาอยากจะสมหวังกับคุณ ในวันนี้นะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ คิดถึงแล้วก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้ถึงจุดฝั่งฝัน ฝั่งฝันก็คืออาจจะได้แต่งงานกินอยู่กันอย่างสามีภรรยา นะคะ นะ เขาก็ฝันคลิปวันนี้เขาคิดถึงคุณประมาณนี้นะ ความรู้สึกของเขา แล้วเขาก็อยากพบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากคุย อยากพูด อยากคุย อยากพัฒนาความสัมพันธ์ เขาเครียดมากเลยนะ เขาเครียดมากเรื่องของคุณเลยนะ เขาคิดถึงคุณมากๆเลย เครียดมากจนนอนไม่หลับเนี่ย พอฝันสะดุ้งตื่นมา นอนไม่หลับเลย เครียดถึงเรื่องของคุณมากๆ คิดถึงคุณมากๆ อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ มากๆนั่นเอง